เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาครับหลังจากหลายวันที่ผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาเนี่ยก็วันนี้กดเข้ามาละ แต่ก็เหมือนเคยผมกดเข้ามาก็ไม่ได้เล่นครับ นี่ สิ่งที่ผมเข้าเกมมาวันนี้เนี่ยมันก็มีที่มาเพราะว่า ตอนที่ผมเล่นมันก็จะมีคนถามว่าผมใช้พรอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งค่าในคอมยังไงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่เคยทำคลิปสอนนะ เพราะว่าผมก็หมกนะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าผมสอนไปมันก็จะมีแบบมีแต่คนเก่งๆอะไรงี้ และผมจะไม่มีที่อยู่นะ นี่จะไม่มีที่ยืนอะไรงี้ครับ เพราะว่าจะมีคนเก่งกว่าเรานะ แต่มาช่วงนี้ก็เหมือนเคยผมก็ เริ่มรู้สึกเบื่อเกมเป็นพิเศษเลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าเกมมาก็ตามนี้เลยครับ ไปเล่นเกมมาก็เข้าเซิร์ฟไหนก็มีแต่อะไรเดิมๆนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นเลยครับ ไม่รู้ว่าเกมจะดีเมื่อไหร่แล้วก็จะได้เล่นสักทีหนึ่ง ไปแต่ก็ วันนี้ก็ตามที่บอกเลยครับ ผมจะมาเปิดพรที่ผมใส่นะ แต่ว่าที่ผมว่าพรสวรรค์มันก็น่าจะเหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก มันก็อยู่ที่คนว่าจะใส่อะไรบ้างครับ แต่ผมว่าน่าจะเหมือนกันแหละ แต่ก็ไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ไอพรที่ผมใส่เนี่ย อย่างแรกเลย ตอนนี้ผมพรผมอยู่เลเวลเก้า พรสีแดงเนี่ย และพรสีฟ้าก็เลเวลสามสิบนะ นี่ แล้วก็อีกเวลเดียวก็จะตันเลยครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วไงก็น่าจะอยู่แค่นี้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นพรแรกครับ พรรังสี ต่อไปก็เป็นพรเลือดน้อยแล้วก็จะยิงแรงนะ นี่อันนี้ก็สองอย่างนี้ก็ดีครับ ก็มาใช้แค่แต้มน้อยไง อันนี้หนึ่งแต้ม แล้วก็อันนี้เป็นพรต้นไม้ เป็นพรถึงนะ คร่าวๆครับ อันนี้ก็คือพรหมัด แล้วก็แมวทั่วไป พรมันก็มีแค่นี้เลยครับ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ แต่ว่าถ้าจะใส่ตามก็ใช้ตามนี้เลย ที่ผมใช้ประจำที่เห็นในคลิปเนี่ยก็พรพวกนี้เลยครับ มาประมาณนี้สำหรับพวกพร นี่ผมก็อยู่เลเวลเก้าก็ใส่ได้แค่นี้ครับ แต่ก็ต่อไปก็เป็นต่อไปอะไรดี เอาเป็นตั้งค่าละกันครับไอ้พวกตั้งปุ่มนะ หลายคนก็อาจจะมาเล่นในคอมเลยก็ตั้งค่าไม่เก่ง เดี๋ยวก็จะไปเปิดให้ดูครับว่าผมตั้งปุ่มยังไงบ้างนะ ที่จะเห็นผมเล่นพลิ้วๆอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูกัน เดี๋ยวก็หาเซิร์ฟก่อน ไป แล้วผมก็เกิดบนนี้พอดี สวยเลย นี่แล้วก็จะได้บีที่แอบนะ เบาเสียงไว้ก่อนเลย นี่ ตอนนี้ผมเปิดไอเปิดปุ่มนะ ก็จะเห็นปุ่มต่างๆครับ ก็ประมาณนี้ นี่ และเห็นได้ดิปะเลขหนึ่งเลขสองเนี่ย อันนี้คือผมใช้มาตั้งแต่นี่เลยครับ ตั้งแต่เกมที่ผมเล่นแรกๆแล้ว ผมก็จะสร้างบ้านไวๆหน่อย นี่พวกตั้งพื้นอะไรอย่างงี้ดูดิ นี่ หลายคนก็อาจจะเอาเมาส์เลยก็ไปคลิกเอาครับ มันก็อาจจะเสียเวลา แต่นี่ก็คลิกปุ่มเอา ประมาณนี้ แบบนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นนะ นี่ ดูดิ สมมติว่าผมจะเลือกของเนี่ย มันก็จะไว ผมใช้มา สองสาม ปีแล้วมั้งเนี่ย พวกปุ่มแบบนี้นะ ก็ใช้อย่างนี้มาตลอดครับ ก็เอาไปทำตามได้ ไม่ต้องเอาเมาส์ไปกดนะ ประมาณนี้ครับ ไป เอาเป็น เดี๋ยวไปเปิดปุ่มให้แบบเห็นง่ายๆดีกว่านะ ปุ่มตั้งค่าข้างในก็ ประมาณนี้ นี่ พวกปุ่มก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็มาปิดบนจอแล้วกันนะ มันจะบังเอา ต่อไปก็ไปดูไอ้นี่ดีกว่าครับ ไอ้พวกตั้งค่าความไวเนี่ย ผมว่าจะเล่นในคอมมันก็มีส่วนนะ ตั้งค่าเนี่ย แล้วก็จะมีพวกความไวอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปเปิดตอนที่ผมไอ้นี่ ไอ้ที่ผมปรับนะ แล้วความไวที่ผมใช้มาตลอดก็นี่เลยครับ ประมาณนี้ และส่วน ดี พี ไอ ก็ผมใช้อยู่ สองพันสี่ร้อย นะ หลายคนก็อาจจะใช้เมาส์แบบเมาส์ช้าเมาส์เร็วก็ไม่เหมือนกัน ที่ผมลองมาผมก็ลองมาหมดเลยครับ พวกเมาส์ช้าเมาส์เร็วเนี่ย แต่ก็ สองพันสี่ร้อย นี่คือผมเข้ามือนะ ก็ลองไล่ๆปรับดู มันจะยิงง่ายครับดูดิ แป๊บเดียวคือแตก มาเดี๋ยวมายิงให้ดูรอบหนึ่งไอ้พวกตั้งค่าที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เข้าเกมมาน่าจะหลายวันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะยิงได้ปะ ไม่ได้ซ้อมเลย เดี๋ยวก็พอได้อยู่แหละ เดี๋ยวมายิงให้ตายสักรอบหนึ่งเลยก็ เดี๋ยวจะไปเปิดไอ้นี่ครับ ไอ้พวกตั้งค่า แอล ดี เนี่ย การที่เราจะเล่นในคอมเกมนี้มันก็ต้องมีโปรแกรมจำลองนะ เดี๋ยวก็จะไปสอนตั้งค่าครับ ไอ้พวกที่ผมตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมายิงสักรอบหนึ่งไม่ได้เข้าเกมนานละ นี่ บอกเลยว่าวันนี้คือบอกหมดเลยนะที่ผมตั้งค่าอะไรยังไงเนี่ย ปกตินี่คือผมเล่นเกมอยู่ไง ก็เลยไม่ค่อยจะสอนครับ เพราะว่าถ้าผมสอนไปเดี๋ยวมันก็จะมีแบบคนเก่งๆขึ้นมานะ ที่ผมจะอยู่ยากไง เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ แล้วก็เปิดไปแล้วกัน ใครจะปรับตามก็ ก็ลองดู แล้วแต่คนครับ บางคนอาจจะไม่เข้ามือก็ได้นะ นี่ มาดูว่าผมจะตายท่าไหน เรายิงแป๊บเดียวพอตายเลยก็เลิก แค่นี้แหละ และดู frame rate ผมนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ไม่สูงครับ สี่สิบ เลยก็จะขึ้นไป หกสิบ หน่อยนะ ผมก็ lag อยู่ แต่ก็พอเล่นได้ครับ มาดูว่าจะตายไหม จะไปเปิดตั้งค่าละ แล้วก็มาสั้นๆพอ นี่ยังอยู่รอดว่ะยังไม่ตายที่ผมว่าพวกตั้งค่านี่มันมีส่วนมากเลยนะสำหรับเกมนี้เนี่ย ตั้งค่าความไวเลยก็ไอ้เมาส์ถ้าใครเล่นในคอมก็จะเมาส์นะ นี่อันนี้ที่ผมสอนไปก็น่าจะใช้ได้แค่คอมครับเพราะว่า อ่าในพวกมือถือมันก็น่าจะไม่เหมือนกันนะ ก็ต้องไปดูพวกมือถือเอาเดี๋ยวผมในคอมไงก็ ใครเล่นในคอมก็ดูได้ถ้าจะไปใช้ตาม ป่ะแล้วผมไม่ตายผมว่าเราออกดีกว่าว่ะไม่งั้นยาว นี่ ต่อไปที่ผมบอกเมื่อกี้ก็เป็นตั้งค่าในโปรแกรมจำลองนะ นี่เลยครับ นี่และนี่คือตั้งค่าผม ส่วนมากที่คนเล่นกันเนี่ยเขาก็จะใช้อันนี้ เขาก็จะใช้หน้าต่างเป็นของแท็บเล็ตนะแต่ผมจะปรับแต่งเอง แท็บเล็ตก็อันนี้ครับก็จะใช้จอหนึ่งเก้าสองศูนย์อะไรอย่างนี้ ที่ผมเมื่อก่อนผมก็ใช้นี่แหละ แล้วก็เป็นพวกอ่า RAM CPU ก็ สี่ทั่วไปแล้วผมจะปรับเป็นหกนะ แล้วก็ต้องดู CPU เราด้วยครับ แล้วขนาดหน้าจอที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยครับนี่อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นขนาดของหน้าจอ โฟร์ เค นะบอกเลยว่าภาพสวยเลยก็ลื่น smooth แล้วก็ต้องดูที่คอมเราด้วยนะ ส่วนนี้ก็เครื่องมือถือผมก็ใช้ใช้ไป ส่วนอัตรา frame rate ก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะว่าคอมผมมันก็ มันนี่ไงมันจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะ ประมาณนี้ครับคร่าวๆตอนนี้ผมก็น่าจะไปเปิดหมดเลยนะไม่น่าจะตกหล่นละ ก็ประมาณนี้ครับที่ผมไม่เคยบอกมาก่อนว่าผมใช้อะไรยังไงก็ วันนี้มาเปิดให้ดูเลยนะก็ลองไปปรับตามดูหลายคนอาจจะใช้เลยก็ไม่เข้ามือก็ได้ครับมันก็อยู่ที่คนด้วยแหละว่า จะความไวแบบไหนจะเหมาะเข้ามืออะไรอย่างนี้แต่ก็พวกอย่างอื่นก็น่าจะใช้ได้อยู่มาเดี๋ยววันนี้ผมก็มาแค่นี้ครับสั้นๆก็มาเปิดตั้งค่ายดูนะไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปละ